สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ก็พบกับผมอีกแล้วครับเช่นเคยครับ กะ บ่มีหยังหรอกครับมื้อนี้เอานก มาให้อาจารย์ใหญ่เฮาเลี้ยงครับผมเกิด <laughs> เขียนกล่องมากวนๆเล้าซื่อๆแทนที่สิใส่กรงมาก็ได้ครับแต่ว่าผม ปาดใส่ลังมา คือยังเอามาส่งอย่างดีเลย เอาครับ นะ ลูกนกครับตะบลูตัวผู้หรือตัวแม่บุก็ห่วงขาเนี่ยครับศูนย์หาเนี่ยนะ นะครับอยู่ นี่ละอยู่ในรังนี่ละเดี๋ยว ไปให้คุณพ่อครับเขา ไปถามข้าวถามข้าวว่าเป็นยังไงเนาะ นี่ครับ เอาคุณพ่อเฉวียนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นยังอ่ะ
โอ้ยผมไม่น่าเห็นจะเห็น
เอา
เก่าน่ะลูกเอ้ย
เอาของขวัญมาให้
โอ้ให้อยู่ดีมีแห้งนะลูกเอ้ยให้ลำลำรวยๆ
ตะบลูตัวผู้ตัวเมียได้ตะว่า อยู่ในฮาระ
มันตรวจตาซะละ
ซองขักซองแม่แต่เดี๋ยวนี้ โอ้ไม่ได้ไปทางไหนเดินมาน่ะ
บ่เดียว ผมบ่ได้เสียบผูขาติเจ็บ
เอาบ่ทันได้ผูกมาแล้วเนาะลูกนกเนาะ
ฮะ
บ่มีเสียก มีแต่กำไรขาอะไรอยู่ในหัน
เอาปล่อยใส่จังไหนปล่อยใส่ไหนตุ่มใหญ่กันตีมันตีกันบ่
บ่รู้แล้วปล่อยไปใส่เบิ่งตัว
มันสิบ่บิน
ดีหม่องเปิดอ่ะ
ฮะ
หม่องเปิดก็มีได้ล่ะ พี่แหม พูน
เนี่ย
บ่แม่น นั่นแหม
เนี่ย
เออ
เปิดดูครับ ระวัง
มีดไหม
ฮะ
มีคัตเตอร์
มีครับ
มีบ่มีมีคัตเตอร์ป่ะ
บ่มีหรือมันจะมีตัดได้บ่
เอา เออ
นี่
เออนั่นดิ
โอ้ยยันมันบินวะ
ฮึ
ยันมันบิน เอาเอาปาด
นึงจะเฝ้าจะเฝ้า ปาดใส่ใส่
ปาดใส่นั่นน่ะใส่
โอ้จะเอาใส่กรงใหญ่เตะ
วงนี้ไปก่อนเดี๋ยว้
โอ อะ
บ่มีขั้นมีเสียงเนาะ
เตะ เอาครับพี่น้องเดี๋ยว ปาดนกให้คุณพ่อกันครับไอ้ปาดกล้องปาดนก <laughs> ปาดกล้องเอานกใส่กรงใหญ่ก่อนพะสันคุณพ่อมาบ่มีเสียก เสียกบ่มีเด้อ เสียกมีบ่มีเดี๋ยวก็เอาเลี้ยงใส่ไว้กรงใหญ่ก่อนก็ได้ดอกจะมันตัวผู้หรือตัวแม่เนาะ
จับเบิ่ง
เอาครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาจะบายเบิ่งมันสิแม่น
ยังว่าเลยครับเดี๋ยวให้คุณพ่อจับเบิ้งพะนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมแกะนกก่อนครับ
มี
เดี๋ยว
แต่ว่าเขาว่าห้าสิบอยู่
นี่ ผัดเผ็ดเดี๋ยว
อืม บ่
ผัดเผ็ดเดี๋ยวคือถอนขาแขนมึงเนี่ย
โอ้เจ้าของเนาะ เดี๋ยว
มันมีบ่มีเล็บ
มันฟูละ
เห็นนะ
มัน
มองขา
อืม
เอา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 จับไหม ขาเบิ้งขา บองหลาศูนย์หาครับ อ่าฝากคุณพ่อให้คุณพ่อเลี้ยงไว้แต่มันเป็นนกผูกอะเอาไปต่อแต่ว่า ขาก้อยก็
ปล่อยมันแม่นอยู่ดอก
ยังวะแม่นวะก้อยนกผูไปเด้แม่นน่ะ
ปล่อยนกผูน่ะ
อ่าแต่ว่านี่นี่ครับที่ว่าผมว่ามันบ่มีเล็บเนี่ยสองนิ้วนี่ นี่เล็บมันเป็นเออ ขันนั่นละ
โอ้ลายข้อดีเว้ย เม็ดน้อยเม็ด
ออกหน่อยจะตัวใหญ่อ่ะ
อืม โอ้ยโอ้ยมันสิหลุด เอาไว้กันก่อน
เอาไป
ขอบคุณเออหลาย เงินทองไหลมาเทมาเออ เออ สันดำจุดที่จักเลย
ตื่นอยู่เอา
มันไหลเข้ากัน ไม่ค่อยเอาออกผูขา
เออนั่นละ เขามันไล่เขาเด้
อืม
บ่ได้หมายยากครับเพราะว่านกมีกำไรขายอยู่แล้วมีนัมเบอร์ชัดเจน ก็ ปล่อยไว้นี่ มาสั่นคุณพ่อว่าได้ครับ
พอมันขันแล้ว
มาแต่มันขันมาแต่มันไล่สู่เขาว่าดิ
บ่มันขันแล้วไป
ขันแล้ว ครับ
มือนี่ไปยังมือนี่
ไปส่งนกให้เขาเมื่อเช้าเนี่ย
ลูกบ่ได้ ลูกมัน
อ่ะน้องมูนี่ละ เอ้าพันเนี่ยแล้วแล้วเดี๋ยวเนี่ย
แล้วจะลายมือดิเลย
เอ้า คือวางเลยท่าน เฮ้ย
ไปวางได้กัน
เอาลังมาวาง อ๋อครับ พูดแม่วางพูดแม่
เนี่ยค่อยสูง
เดี๋ยว
ดี
โอ้ เป็นจังซี่ตัวเนี่ย อันนั้น ใช่อันนั้นโอ้ อันนั้นก็กำลังขึ้น ครับอันนั้นตัว
นี่บ่เฮ็ด
โอ้อันนั้นหมุนแง่ๆเลยซากเก่ามันนี่ครับ
ไงเฮ็ด
เอ้ซาก อืมนั่น ซากเก่าไม่ได้เรื่อง ครับคุณพ่อจัดการโมดิฟายไหม
อันนี้อัน
อันนี้ยังเนี่ยขี่ไก่โอ้
อันนี้โอ้ยมาถ่วงหัวขี่ไก่บ่เนี่ย มันอยู่น้ำไก่มันก็ธรรมดาแหละเลี้ยงไก่เนาะ
อืม
อันนั้นมันไง
อันนี้ไงอันนี้พอดี
อันนี้สิเฮ็ดน้อยกว่านั้นจัง
หนักว่าบ่ละอันนั้นน่ะ
หึ
หนักบ่
ก็สิอยู่วงเก่านั่นล่ะ
อันนี้อยากหนักแน่อยู่เด้ผมว่า
แต่ก็เก่าแล้ว
สั่งเบิ่งครับเฮาพี่น้อง เบิ่งซาซาสัดสัด เรียบร้อยเรียบร้อย เอาสั่งเบิ่งเฮา เก้าขีด อีกแล้วครับเก้าขีดคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคย
ไม่มันหนักนะ
มันเป็นไม้หนักคือว่าแหละครับพี่น้อง
ไม่พื้นไม่บริจอหู
อืมไม้ฟืม ฟืมเต็มๆนะครับเนี่ยเราบ่ได้จ่อค้อนมัน
อันนี้
บ่มีลวดลายอย่างเลยครับนี่ครับแกไล่เพราะบ่ให้นกมืนซื่อๆคุณพ่อว่า
หลายหลายทอนนมยัน
นี่ครับ หลายๆนกมันย่านสั่นแล้วว่ะนี่ครับ รถประมาณนี้ เอาห่างลั่นให้เพิ่นเบิ่งนะ มันเป็นจังได
ก็นี่แหละครับเอ้ยคนพิการเห็ด นี่ตนเถอะ
อืม โอ้ โอ้ค้อนงามแท้ ไม่
มันใหญ่จังไงบ่
พอดีนะไม่ใหญ่ดอกเอ้า
ลักษณะนี้เนี่ยติดต่ำก็นี่จักน้อยก็ได้
นี่เดี๋ยว <laughs> เรียบร้อยครับ
อ่อนน้อยหนึ่งดอกคือว่าคันเฮ็ดแข็งอะไรกับ
มันเป็นไง
คันฟาดมันอ่อน
โอ้มันสิมันดีเอ็นตัวเนี่ย
เออเอ็น
บ่อ่อนเนาะ
ก็เลยดึงกลับขึ้นอีก
ไหวอยู่แตะวัน
เพราะห่างดี
อืมค้อนพอดีเลยครับ ซานเดียวซานเดียวฟื้มเก่าครับ สนใจทักครับ
มีหลวดมีลายดอกเฮ็ดไป
ผู้ใดสนใจทักเลยทักผมเลยครับ นี่ครับ ฝีมืองานคุณพ่อเฮานี่แหละ นะครับทรง ใหญ่พอดีครับใหญ่ออกใหญ่อยากใหญ่แน่อยู่จักน้อยครับนี่ครับ
เดี๋ยวค่อยหามาหัก สบายด้วยนก
หลังนี้โครงสร้างเก่า แต่ว่าเอามาเฮ็ดใหม่
ไม่งามๆก็บ่อืดไม่ดูก็เฮ็ดไว้สักลากอยู่ก็บ่เอา
อ่า ไม่งามเบาครับเอาฟืมเก่าถ้าแต่เพิ่นอยากได้เนาะผู้เพิ่นมักฟืมเก่าก็มีนี่ครับ
เนี่ย
ไอ้ฟืมเก่า อันนี้ห้อยอันนี้จอหู
ไม่ดูเฮ็ดงามๆไว้แก่ลงแก่ลายก็บ่เอา
ครับ สนใจสอบถามได้ครับ
อันนี้ก็เป็นฟืมเพื่อนจัง ฟืมเก่า
แม่นฟืมเก่าคือกันละนั่นน่ะ
ฟืมเก่าแล้วเพิ่นเอามาเฮ็ดพะเนียด โบราณ
อ่า
ก็มาต่ออีก เราขาบออกมาหมัน
อืม
เนียนมัน ว่าจะเหยียบ
อยู่ละ
โอเค
เอา ลั่นมั้ง เพียงไง
ยันเลย
อืมมันก็ไว้ปานนั้นวะ
ไว้อยู่ แต่ว่าส่วนมาก ถ้าเฮ็ดพะเนียดนี่เขาบ่อยากให้พะเนียดไว้เด้
เพียง
ให้มันจับซะก่อน ถ้าพะเนียดไว้บินปั๊บตกปั๊บยันมันตีนี่นะ
โอ้
ส่วนมากเขา
ให้นกจับก่อนจะเฝ้าลัน
เออ
เดี๋ยวบัดนี้ให้มันไต่ไปไต่มา
เออให้นกคู่ซะก่อน จังให้มันลั่นจังว่าบ่ได้ตั้งท่า
โอ้
งั้นแล้วจับปั๊บลั่นปั๊บนี่มัน
ลังตัวมันเด้งออกเลย
ลังตัวมันดึงออกไปเลย
โอ้
ขันสั้นสิใช้อัน เกี่ยวเด้ ใช้เกี่ยวป้องกันบ่ให้มันลั่นไว้กับมันจับมันคู่
บ่ซั่นก็ให้มันลันเวลามันโดดเปลี่ยนค้อนไหมอ่ะ
นั่น
โดดโดดลงนี่ขันคูบ่เป็นหนัง
อืม
ไม่จังหวะที่โดดไปงาอื่นหน่อยเนี่ยค่อยลันนะ
เออ บ่บ่โดนปานนั้น
<laughs> เต
มันจับแล้วก็คู่เถอะ
โยมคู
โยมคู่ก็
ลันปั๊บรถ
ลั่นเด้
โอ้แบบนั้นละตีดีอ่ะแม่นบ่มันมันแม่นบ่ล่ะ
อืม เพื่อบ่ให้นก เพื่อบ่ให้มันตีนก
โอ้
มันซับมูเฮ็ดซับปีกมันสิแข็งกว่านี้ ก็นกยมสิลั่น
อืม
ไม่เห็นพลาดจักเทื่อเด้ล่ะว่าแต่เหยียบ
อ่านพอดีอยู่นั่น ใหญ่ๆทีๆนะครับนั่นกระโจม
อันนี้สิเฮ็ดสองหน้าดอก มันสิเห็นบ่
อันนี้เขาเฮ็ดอันนี้นกเขาสวาพะนะ
เจ้
เออ
เขาจะว่า
สารเดียวเออนกเขาสวาสารเดียวพะนะ
ท่านเดียว
เออผ้าได้อันนี้ ผ้าสองอันได้ปะ
ได้ สองอันได้อยู่นครสวรรค์
อืมครับ
เดี๋ยวอันนี้เจ้าของที่เบิดแล้วเด้เลยก็สิเฮ็ดเจ้าของที่เฮ็ด
ฮะ เฮ็ดหยัง
ได้
อยากได้อิหยัง
เฮ็ดใส่ยังมา
เฮ็ดใส่สายมีอยู่อ่ะ
อยากได้ใหญ่ๆ
เอ้ยจะเฝ้าเฮ็ด
ให้มันยางอ้อมซ้ำซุ่มหน่อยนะ
เออ อันอันนั้นจังเฮ็ดเอาเฮ็ดขายให้เขาก่อน
<laughs> นี่เหรอใหญ่หรือบัดเนี่ย
กันนี่ละใหญ่ทีน่ะนะที่เขาสั่งอ่ะ
เอ้ยใหญ่ทีนี่มันถึง
ก็อันนี้ละขันใหญ่ทีนั่นละ เอาลวด นั่นเฮ็ดก็ได้
คันมันลวดใหญ่ขึ้นแน่เนาะใหญ่ที่
อืม เอาครับก็ถือว่าเรียบร้อยครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเอานกมาให้แล้วเลี้ยงนะครับ มื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนดอก คุณพ่อก็นั่งเฮ็ดงอกๆแงกๆอยู่นี่ของเรานั่นละ นี่ก็ได้อันนี้ก็ที่ มืออีกสองสามมือวันนี้เขาสิแล้วเนี่ย
ตัดหญ้ากันเท่
จักมือเนี่ยคิดว่าสามมือสี่มือ
คันบ่ได้เฮ็ดกับบ่คันได้เฮ็ดกับบ่โดนแล้วตัดหญ้ากันเทอยู่
เนี่ย โอ้เอาเฮ็ด
มื้อเช้าก็สวยพาเพ้นจังพอได้ เขามีว่าเล่นน้ำอีกก็บ่ได้เฮ็ดอีก
อืม
หายานกปากบ่ออกคน
เอาครับ ก็
สิไปหา
ประมาณนี้เลยครับ เอาพี่น้องคลิปนี้ผมก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนี้ด้วยครับก็จะได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่าอ่ามื้อนี้กับคุณพ่อเฉวียนขอลาไปก่อนนะคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับ